ครับคุณผู้ชมที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยของขึ้นชื่อของเขาเลยก็คือมะพร้าวน้ำหอมนะครับยิ่งมีการส่งเสริมให้ทำเป็นแปลงใหญ่คนก็ปลูกกันมากยิ่งปลูกมากขายได้มากแต่ปัญหาที่ตามมาอยู่อย่างหนึ่งที่หาทางแก้กันมานานก็คือเปลือกมะพร้าวที่เหลือจะกำจัดยังไงดีเพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้นะครับมันก็เป็นขยะแล้วก็มีผลเสียตามมาไม่น้อยเลยทีเดียวครับ
ค่ะซึ่งเมื่อก่อนนะคะก็จะส่งไปทำเป็นปุ๋ยชีวมวลนะคะนอกจากนี้แล้วก็ส่งเข้าไปในฟาร์มหมูเพื่อที่จะใช้รองบ่อเพื่อที่จะทำให้หมูขับถ่ายลงมาแล้วก็ช่วยย่อยนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยมีทางออกที่ดีกว่านั้นค่ะเพราะว่านำไปทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ ในพื้นที่จังหวัดราชบุรีที่อำเภอดำเนินสะดวกนะคะก็ถือว่าเป็นแหล่งผลิตมะพร้าวผลสดนะคะรวมไปถึงน้ำมะพร้าวบรรจุกระป๋องอีกด้วยค่ะยิ่งผลิตมากเท่าไหร่นะคะก็ยิ่งจะมีเหลือมะพร้าวเหลือเปลือกเยอะมากค่ะเมื่อก่อนนะคะคุณผู้ชมคะก็จะเป็นปัญหาค่ะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะส่งเข้าไปใช้เป็นเชื้อเพลิงให้กับโรงงานไฟฟ้าแล้วหรือว่าใช้ในการทำเป็นปุ๋ยในฟาร์มหมูแล้วก็ตามแต่ก็ยังไม่พอค่ะเพราะว่าในส่วนของตรงนี้เขาจะย่อยสลายได้ช้ามากส่วนที่เหลือกลายเป็นปัญหาแต่ตอนนี้นำมาทำเป็นปุ๋ยนะคะซึ่งก็มีการตรวจวิเคราะห์แล้วนะคะว่าสามารถที่จะให้ธาตุอาหารที่มีคุณสมบัติไม่แตกต่างไปจากปุ๋ยชนิดอื่นๆเลยค่ะซึ่งข้อมูลตรงนี้นะคะมีการตรวจพิสูจน์เป็นอย่างดีจากแลบซึ่งทางสำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรีได้เข้าไปส่งเสริมค่ะเพื่อที่จะให้มีการประสานแล้วก็นำไปใช้การแปรรูปแบบนี้นะคะส่งผลหลายอย่างเลยล่ะค่ะเพราะว่านอกจากจะทำให้ประหยัดต้นทุนในการหาซื้อปุ๋ยมาใช้แล้วนะคะก็ยังเป็นการลดปริมาณขยะที่เหลือจากงานเกษตรอีกด้วยค่ะ
ครับวิธีการแปรรูปนะครับให้กลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ก็คือนำเปลือกมะพร้าวไปหมักร่วมกับปุ๋ยคอกจุลินทรีย์ปรับปรุงบำรุงดินต่างๆแล้วก็หมักทิ้งไว้หนึ่งเดือนด้วยกันพอได้ที่ผ่านกระบวนการถูกต้องแล้วเขาบรรจุใส่กระสอบเป็นถุงเลยแล้วถามว่าส่งให้ใครใช้ก่อนก็คือให้บรรดาชาวสวนที่เป็นสมาชิกแปลงใหญ่เนี่ยเอากลับไปดูแลมะพร้าวของตัวเองกันก่อนนะครับเพื่อเป็นการดูว่าปุ๋ยที่เขาทำมาตอนนี้เนี่ยศักยภาพมันเป็นยังไงปรากฏว่านะครับคุณผู้ชมมีทั้งแร่ธาตุแล้วก็องค์ประกอบต่างๆในปุ๋ยเนี่ยค่อนข้างเยอะเอาไปช่วยบำรุงต้นมะพร้าวได้เป็นอย่างดีเพิ่มผลผลิตนะครับน้ำมะพร้าวก็รสชาติดีขึ้นด้วยยืดระยะเวลาการเก็บด้วยไปฟังผลลัพธ์ของปุ๋ยนี้หน่อยครับ
ซึ่งตรงนี้สามารถนำกลับมาใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์เป็นปุ๋ยให้กับมะพร้าวเราได้เพื่อเป็นการลดต้นทุนลดคอสแล้วก็นำสิ่งที่เหลือใช้กลับมาเป็นประโยชน์นะครับแล้วเปลือกมะพร้าวเนี่ยจะได้ไม่เป็นมลภาวะหรือไม่เป็นสิ่งที่ก่อโทษเช่นถ้ากองไว้โดยไม่ทำอะไรเนี่ยจะเกิดด้วงมาเกิดตัวอ่อนได้ตัวด้วงเนี่ยก็สามารถบินกลับไปทำลายสวนมะพร้าวได้อีกซึ่งอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีฉะนั้นเนี่ยเราเลยมองภาพว่าเอ๊ะเราควรจะทำยังไงที่จะนำเปลือกมะพร้าว มาต่อยอด ให้ได้มากที่สุด
ในเรื่องของ ธาตุอาหารที่อยู่ในปุ๋ยนะคะตอนนี้เราได้รับ ผลการวิเคราะห์ธาตุอาหารในปุ๋ยปุ๋ยหมักของเราเรียบร้อยแล้วนะคะส่งกลับมาแล้วนะคะก็ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นตัว N ตัว P ตัว K นะมีธาตุอาหารเนี่ยสูงกว่าที่ กรมวิชาการกำหนดนะคะซึ่งมาตรฐานของปุ๋ยอินทรีย์นะคะจะถูกกำหนดด้วยพระราชบัญญัติของกรมวิชาการเกษตรนะคะซึ่งจะกำหนดที่ตัว N นะคะไม่ต่ำไม่ต่ำกว่าร้อยละหนึ่งนะคะ P นะไม่ P ไม่ต่ำกว่าร้อยละ ศูนย์จุดห้า K ก็ไม่ต่ำกว่าร้อยละ ศูนย์จุดห้า
ปัจจุบันจังหวัดราชบุรีมีพื้นที่การปลูกมะพร้าวที่ขึ้นทะเบียนเป็น พื้นที่ปลูกอย่างจริงจังนะคะอยู่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ไร่ค่ะซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปลงใหญ่มะพร้าวน้ำหอมอยู่ที่ตำบลแพงพวยก็ถือว่าเป็นต้นแบบในการที่จะนำเอาเปลือกมะพร้าวนะคะไปแปรรูปเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะเพราะว่าการทำกิจการหลายๆอย่างหากสามารถที่จะต่อยอดก็จะทำให้มีโอกาสในการพัฒนาต่อเนื่องกันไปด้วยค่ะ
ครับคุณผู้ชมนึกภาพตามนะครับกลุ่มนี้กลุ่มเดียวแปลงใหญ่เนี่ยเขาต้องส่งมะพร้าวน้ำหอมให้บริษัทต่างๆโรงงานที่รับซื้อวันละ แปดหมื่น ถึงแสนลูกถ้าคิดเป็นเฉพาะเปลือกที่มีตกค้างนะครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ตันทีเดียวถ้าไม่แก้ไขนี่ลำบากจริงๆครับ